ไม่ติดทุกโอ้โหโอ้โหอีหลีอ่ะมันกินใบเงียบว่ะเฮ้ยปลายังปลายังเฮ้ยเจอขิมขิมเฮ้ยเรียบร้อยเอายังว่าเลยมีไปแล้วหนึ่งแต้มครับกบยางครับ
ตัวใหม่ครับตัวใหม่
เฮ้ยแจ๋วเอาเอาสวัสดีครับผมอยู่กับน้ารักฟิชชิ่งวันนี้พาไปตกปลานะครับก็ออกหมายนะครับวันนี้มารับน้าเมย์ก่อนวันนี้เราจะลุยนครชัยศรีนะฮะนครชัยศรีต้องลุกเป็นไฟนะครับผมสวัสดีน้าเมย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาเทศเหยื่อมาเทศเหยื่อ
สวัสดีทุกคน มา test เหยื่อด้วยนะ
เทศเหยื่อนั่นแหละครับ
เฮ้ยเฮ้ยเหยื่อกบยาง <laughs> กบยางครั้งแรกของเรานะฮะเราทดลองอยู่เราเป็นคนแบบทดลองอยู่โอเคโอเค
มาทัน
เดี๋ยวเจอกันน้องน้าเมย์นะ
ครับผม
โอเคครับผมจัดไปเดี๋ยวรอชมไป see you นอนซะพวกสู <laughs> สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับน้ารักนะครับวันนี้พาน้าเมย์มานครชัยศรีน้าเมย์บอกว่านครชัยศรีเป็นไงเป็นไง
ปลาปลาเยอะครับ
ปลาเยอะฮะนี่นี่คลองคลองคลองให้ดูคลองประมาณนี้นะทุกคนนะ
เมื่อจะได้มาบ่
ประมาณนี้แหละแล้วก็มันจะยาวไปถึงนู่นน้าเมย์บอกว่ามันเยอะใช่ปะ
ปลาเยอะครับ
อ่าปลาเยอะนะ
ปลาช่อนเยอะ
ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าวันเนี้ยเรามาไกลเหลือเกินนะครับจากคลองหลวงมานครชัยศรีนะครับผมวันนี้เราจะมาล่าปลาช่อนใช่ไหม
ครับผม
เอาให้น้ำมันลดยุบยุบเลยเพราะว่าอะไรเอาปลาช่อนออกเยอะ <laughs> เราจะเอาปลาช่อนออกให้เยอะที่สุดนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะถ้ามามาแล้วไม่แห้วนะคือน้าเมย์โอเคนะฮะแต่ถ้าแห้วมึงเดินกลับบ้าน <laughs> เดินกลับบ้านนี่เมย์โอเคไหม
ครับผม
โอเคครับผมฮะมีมีมีครับผมด้วยนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเตรียมเบ็ดแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเตรียมเบ็ดก่อนเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เซตนี่กบยาง
เตรียมอุปกรณ์ test เหยื่อ test เหยื่อ
test เหยื่อนะกบยางนะรักนะเขียวขจีนะครับผมชื่อเขียวขจีนะอันนี้เป็นตัวตัว test นะเรายังไม่ทำสีทำลายนะครับเป็นตัว test อยู่ยังไม่ทำสีทำลายเดี๋ยว test เสร็จนู่นนี่นั่นเดี๋ยวค่อยว่ากันลวดลายจะเป็นอย่างไรก็ค่อยว่ากันนะครับผมโอเคมันจะย้อนแสงเราต้องหันหน้าเข้าหาอย่างนี้นะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะโอเคเอาจัดให้เห็นกับตาเออน้ำหนักเป็นไง
ครับพี่ โอ้ action ได้ครับ
ลองลองเลี้ยวกว่านี้เบิ่งมันทรายวะ เอาไหมไกลๆเลี้ยวกว่านี้จักหน่อย
ตอนนี้กำลังดี เกิดน้ำสาดไปในเรื่องก็ดี
ไกลกว่านี้ไหม อ่า ต้องเพิ่มป่ะพี่น้องต้องเพิ่ม เพิ่มน้ำหนักอีกจักหน่อย
เนี่ย
อืมใส่ตะกัวนะ
เดี๋ยวตะกร้อยยังไง
เออ
เอาซื้อมาให้เราเองเลยดอกเบี้ยตัวละสิบบาทนึง
อืม
ดอกเบี้ยมันง่าย
ผมตีไปสองข้างบ่มันบ่กัดนะเมกตีไปกัดเลย ปึ๊บ โอ้โหเกือบแล้วนะเมกเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ลองดู
เออนี่ละ ปับ ปับบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันว่ากัดอยู่ซื่อเนี่ยมัน ปึ๊บ ปับ ปับบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันว่ากัดอยู่ซื่อเนี่ยมัน ปึ๊บ
อุ้ยบ่อยู่
โอ้โห นี่เกือบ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 
เจอใหม่ครับเจอใหม่เจอใหม่
เหยื่อใหม่อะไอ action ได้นะไปเอาไปไหมไปไหมไปไหม
เกือบเกินแล้ว เกือบเกินแล้ว
ไปไหมไปไหม ไปไหมไปไหม บับบับบับ
ย้อนสายไปทันมั้ง
เยี่ยมจนเลย
อู้ใหญ่อยู่เด้
ใหญ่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  กลัวแล้ว จอนสายว่าท่านเดียว
เพื่อน ประกาศแล้วมันกระชากเลย แต่ว่ายังไม่ถึงตัวอยู่ดอก มีสิทธิ์
โอ้โห ร้องเขาปลาออกซ้ายออกขวา มันแลนไปทางพุ่นล่ะ
มีหลายตัวด้วยเนี่ย
ปลาสลิดเปล่า
นี่เผื่อมาตุกใกล้นี่ตัว ผมบอกแล้ว
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ย้อนสายประทันซื้อมัน
นั่นนะ
มันกบยางเขียวไม่โชว์ผลงานเลยด้วย
ไอ้ จังเต้น เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามีตัวแล้วครับรอชมนะ เงียบเงียบอยู่เงียบอยู่
เนี่ยเนี่ย
เงียบอยู่เงียบอยู่ เออลอยน้ำดีว่ะ
มาการเลย
มันอยู่พอดีเลยไหม นั่นนั่นนั่น นั่น นั่นละนั่นน่ะเมียเอียงตีดีว่ะ
เอาอย่าง
ปึ๊บ เอา ปึ๊บ เอา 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 มาแล้ว เฮ้ยจับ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  จับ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  จับจับจับ เต็มแรกจ้าไหนดูดิติดปากอะโอ้โหน้ำเห็น
เต็มปากครับ กบยางเขียวตัวใหม่ครับ
กบ กบยางเขียวตัวใหม่ของเราเฮ้ยขี่ปลาเอานี่นะ แจ๋วแจ๋วนะนะพี่นะเอ
เขียวตัว กบยางเขียวตัวใหม่ครับ
อแจ๋ว
ต่อไปก็เหลือแค่ทำลายทำสีครับ
แจ๋วเลย เออ สุดๆนี่โชว์โชว์มา อ่าโอ้โหน้าเมย์ไปแล้วหนึ่งแต้มครับ
กบยางครับกบยาง
กบยางครับ
ตัวใหม่ครับตัวใหม่
โอ้ยแจ๋ว เอ้นั่นน่ะ ละตัวเลีย แมงเอาตะยุ่งนี่ก็ได้ดอกกู
ตก
เฮ้ยไม่ต้องไปไหนดอกกูกูไม่ตกละกูจะให้
บอกแล้วคนละตัว
ให้นาเมะตกโอ้โห ตัวที่สองมันอยู่ไหนหันนะ เมะ บ่อเมะ ตีไปทางเนี่ย เนี่ยตีไปข้างถุงเนี่ย เลยต้นไม้ไปนะมองเก้านะ มันเลียนออกมาแล้วล่ะ บ่อบ่แมน
เออมีตัวหนึ่งอยู่ใต้ต้นไม้
เออ น่ะตีไปมองกัน ข้างต้นไม้น่ะนะ
เห็นทันทีจะว่ามันมีหน่อยตัวบ่จะว่ามีหลายตัวเลย
เนาะ บ่แมน
รอทำผลกัน ทางที่หามันตื่นอยู่
เดี๋ยว ชงมันเนี่ยตีผิดนะ ตีผิดตีผิดต้องเป็นนะต้องเป็น เออนั่นละ เจียวเจียว ปัว ปัว
เดี๋ยวบอกไม้เนี่ยนะ
นั่นนั่นนั่น โอ้โหปะโดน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 
เห็นช็อตป่ะเห็นช็อตป่ะ
เห็นเห็นเห็นปะโดนปะโดนปะโดน เจอ action เหยื่อใหม่แล้วครับ เหยื่อน่ารักนะต่อไปจะเป็นแบรนด์ของน่ารักฟิชชิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมโฆษณาอย่างเดียวละกู ช่วงนี้กำลังมา เม ขวาต้นโพ เอาให้ชิดมากที่สุด
นี่นะ นี่ก็อย่างนี้ก็
แท่นี้จ้ะ นี่วันนี้มาหมองเก่าเด้อ เห็นขึ้นจีบอยู่หัน
มาถึงตัวใหญ่
มองเก้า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 
ตัวใหญ่เด่นตัวใหญ่เด่น
มองเก้า เออแค่นี้ละอ่ะ ลากแห้งๆจังหน่อยนะมึงกลัวไหม ตัวใหญ่แล้วเนี่ยบักนี่บักใหญ่เพื่อนเนี่ยนะ บัว
ตัวประกัดเดินของข่อยบ่อยู่นี่แหละข่อยว่า
เออ
เสียงดังจกเนี่ยมัน
เออ
เอาหน่อย
อันนี้เลยเอาให้นาเมไปเลยนะ คือให้นาเมโชว์ผลงานไปเลยนะ ตามจริงเนี่ยไม้ผมเนี่ยนะ เฮ้ยนั่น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  นั่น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  นั่นนั่นนั่น นั่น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  บัวบัวบัว บัว
สายย่องข่อยกำลังสิรอแล้ว
เจอขิงขิง เฮ้ยเรียบร้อย เอายัง เจอขิงขิง เฮ้ยเรียบร้อย เอายัง ว่าเลยอยู่บักอยู่บักนี่ไงบักนี่บักนี่ไงจื้อกูเพิดแล้วเนี่ย แอมเฟ่
กบยางเขียวครับกบยางเขียว
เจอกบยางเขียว ของน้ารักนะน้ารักกับน้าเมนะ
กำลัง กำลัง
อื
เทสอยู่ครับ
มเต็มปากเต็มปากแล้วนะเมนะ
ยู
เอาไหมนะยู
ยู
บักไงด้วยเนี่ยอันนี้ประมาณ
กำลังเทสครับเดี๋ยวก็จะไปพัฒนาอีกหน่อยครับ
สองขีดโอ้ยโบสองเลยนี่ โอ้
แปด
แปด โอ้โหตัวนี้แปดแปดขีดครับ
เกือบโล
แปดขีดครับตัวนี้เกือบโลนะเนี่ย
กำลังจะไปพัฒนาต่อครับกบยางอันนี้เอามา
อ่า
test ดูก่อนครับ
อ่า
แค่ test นะครับไม่แค่ test
ใช้ได้นะ ใช้ได้เลยพี่น้องโอเคครับ
แค่ test ครับแค่ test
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ
แค่ test ครับ
จุ๊บจุ๊บครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว แค่ test เต็มปากครับเต็มปากแค่ test
<laughs> กูว่าแล้วไอ้ฟู เรียนไทยอยู่น้อง ตึ๊บแท้ดอกนี่ ตัวใหญ่อยู่หนา ตัวน่ะโอ้โหลงอ่ะหม่องพอดี เย็ด
เรียกว่าจะเพื่ออะไรซื้อประกัน
งั้นนะ
ดื้อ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 
เงียตกปู มีอาการเลยอ่ะ
ผมก็แล่น ปลาอะไรไง
เฮ้ยปลายัง ปลายัง เฮ้ย เฮ้ยดาเม กูบอกแล้วว่ามีเฮีย
ลอยแล้วครับ
เห็นไหมกบยางครับสุดๆกบยางของเรากบยางของเรานะเมรอไหม
ลอยแล้วครับ
โอ้โห
เต็มปากเต็มคำครับ
มันก็จะเตรียมปากคือหมานเดี๋ยววะ
ไซเล็กก็
โอ้โหใส่เล็กครับ
กินได้ครับเต็มปากเต็มคำ
สุดๆครับ โอ้โหแน่นอนแน่นอนแน่นอนดูนะ
เปิดเปิดเลย
นี่ gripper เอายุจุด ยุจุดไอ เย็ดดู เรายังไม่มี ตัวสักนิดเลย โอ้โห ไซนี้ปล่อยไหม หรือเก็บก่อน
เก็บบอลมา
เอ้ยเก็บก่อน กูไม่ค่อยเห็นนี่ว่าสายนั่น กูย่าน ย่านเขาด่า
เขาเคยจ้างเขาเอา ปากความ พี่อะไรพี่เอาไปเลย เอาหนูปอกแดงซองลงมา
บัวเลยจ้ะ โอ้โหหมายนครชัยศรีนะครับเดือดแล้วน้ำผุดอีกแล้ว เดือดอีกแล้วเจอน้ำเมฮะ ผมต้องได้บ้างแหละ น้ำเมสามไปแล้วครับ ว่าตีไปแบบ เจอหลี่มันมันโดนไหนนี่ว่าได้เด้ ล้มพัดว่าได้ เฮ้ยเฮ้ยอาการอาการมีมีมีจิบจิบจิบ เนี่ยอยู่ใกล้เนี่ยข้างฟังเขาเนี่ย แหน่มึงก็ว่าไป มันได้แล้วนะ คนได้แล้วแม่งพูดอะไรก็ได้ไว้เฮีย นะ
ไอ้ไอ้ไอ้ พูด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 
ฮะ เจอขิง
เอาคืนครับเอาคืนครับ
ว้าวคืออะไรกัน ไอช่อนแถวนี้มันไม่รู้จักเจอรี่เลยนะเมย์ โดนหัวแบเลย จ็อกเกอร์ เอาไหมน้อง ปึ๊บ วิ่ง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  ปึ๊บ วิ่ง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 อือหือไอ้ โอ้ กบยางฮะ กบยางน้ารักเจอกบยางสอนพิษฮะ ปะทะกัน โอ้โห ปลาอะไรตกใจวะ หืม เรียบร้อยดีนะเมีย โอ้โหน้าเมสุดจัดฮะ กับไม้ป่าบัวฮะ
เท่าไหร่ขนาดนกนี่สิตอมชัว
อืม ไปงาน ครับลุง
ตัวเล็กนิดเนาะ
จ้า
โอ้โหกัดดีไหมไม่กัดเลย
ไม่ค่อยกัดเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยกัดเท่าไหร่
หางไม่ค่อยดี
ครับ
ตัวนี้เขาห่วงไหมครับเนี่ย
ฮะ
ตรงป่าบัวเนี่ย
ป่าบัวไม่รู้เหมือนกันไม่รู้อ่ะตีได้นี่เห็นไม่ได้นี่
อ๋อ
นะครับ
เขาเขาไม่ได้เลี้ยงมั้งลองตีดู
อ๋อครับผม
ลองตีดู
ครับ
ขอบคุณครับ ไปครับทุกคนเฮ้ย เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหหลุด โอ้โหเจอไอ้เขียวขจี ไอ้เขียวขจีเป็นไงนะเมย์เป็นไง
ได้ได้
โอ้โห ทำขายเลยดีไหม หลุดฮะ เนี่ยผมบอกแล้วผมอยากให้น้าเมย์ลอง
ไม่เต็มปากก็เมื่อกี้นี้
วันนั้นผมไปเอามายี่สิบโลอ่ะ ขับรถอ่ะ <laughs> ขับรถยี่สิบโลนะเมย์ แม่งไม้ป่าบัวเดี๋ยวกูล่อแม่งแถวนี้เลย กูไม่ไปไหนหรอกเฮีย แต่ตัวนี้ดูครับช็อกเกอร์เรียบร้อยช็อกเกอร์เรียบร้อยเน่าเฟะ ไปแล้วไป
ได้ยัง
ยังยังตัวเล็กเอง
ยังครับตา
ก็คือตัวเดียว ไปเข้าไปเลย
นั่นน่ะขึ้นจิ๊บด้วยนะเม ขึ้นจิ๊บด้วยขึ้นจิ๊บด้วย
สาม สามรอบพอดี
อืม
สี่รอบมันต้องใส่เงี้ยในจังน้อยให้กัดได้ ตัวน้อยไม่ค่อยอยากอยู่
อืม ต้องทรงลองทรงให้นานกว่านี้จักหน่อยดิ พระท่านจะได้ลดขนาดเหยื่อลงเห็นไหม
ว่างรถก็มีพอดี
เห็นไหม
เอาแค่จุ่มยางหน่อยลงก่อนจุ่ม เน้นแค่หัว
จุ่มหน่อยลงกันเหมือนตัวนั่นแหละน้องแต่ว่าเขาเน้นหัวมันเนาะ
แม่น
โอเค เดี๋ยวจะพึ่งนะกูเห็น
ว่าหนามันปากมันบาง
กูเห็นกูเห็นกูเห็น ให้กูแน่จักเทีย
อ๋อ
ให้กูแน่ ให้ผมแน่นาเมียนาเมียจะเหมาคนเดียวหลาย
ไม่เท่าผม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 
ฮะอยู่ทางไหน
ขวาจะหน่อย
บอกคุยยังไงนะเออชีเฝ้าให้นะ เห็นว่าไหม
เวลี่กูด
หมายนี่หมายน้ำเมนะครับ น้ำเมมาบ่อย
แล้วบอล
เออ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 นั่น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  เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับมันตามมาแล้วครับ ตามแล้วครับเอาเลยเอาเมียสีหอดฟังแล้วเด้หอดฟังแล้วเด้ สีหอดแล้วเด้ฟังนั่นน่ะ เอาเอาเนี่ยน่ะเอาเนี่ย <laughs> โอ้เราจะไปเรื่อยๆแหละทุกคนกับคลองนี้ หมายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะสองเราเราสองคน สโลค่อย มาที่เดิมครับ ชอบชอบหมายนี้ บัดอยากแดกให้กูเลย อันเงียบๆเลย
มันมากินแต่แห้งด้วย
ขั้นได้เบา
มากินคุ้มใบหลิวใบหลิว
เจ๊ มันกินทำไม
น่ะ
โอ้โหโอ้โหเจ๊ มันกินทำไม
น่ะ
โอ้โหโอ้โห อีหลีอ่ะมันกินใบเงียบว่ะ มันกิน action เงียบว่ะโอ้โห แม่งเก๊กใส่กูอีกอีเหี้ย
ปากครับเต็มปากครับ
อือกบยางใคร
กบยางนั่นแหละครับสีเขียวกบยางเขียว
อือหือสีเขียวสุดๆ
ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น
<laughs> โอ้สี่แต้มนะเมียคนเดียว กูเปลี่ยนได้เหี้ยกูเปลี่ยนเปลี่ยน กบยาง ของนารักเองนะที่ให้น้าเมย์ไปลองนะเนี่ยให้น้าเมย์ลองนะ แบบงัดเอางัดเอานะน้าเมย์นะ
เทศเหยียครับเทศเหยีย
เทสเหยื่อเนี่ยแม่ง งัดเอางัดเอาน้าเมย์สุดยอดอะ สุดยอดไปเลย น่ารักยังไม่ได้สักตัวเลย ขอสักตัวหน่อยนะ จนได้แบบขอน้าเมย์นะน้าเมย์อย่าตกนะน้าเมย์ไหว้แล้วน้าเมย์ นะอย่าอย่าตกนะ <laughs> ผู้เล่นผู้เล่นมามามา มาด้วยกันนะเมย์ ตัวนี้แหละนะเมย์เนาะตัวเดียวนี่แหละน้อง เขาต้องไปง่ายง่ายไหมแล้วปะอยู่นะนะเมย์ ยังอยู่นี่อยู่
อืมพันกันทำไม
นั่นนั่นกูแซงนะมึง รอบนี้กัดมาหาโตเลยเนี่ย <laughs>
ตัวใหญ่เลยน่ะ
ตีไกลดีครับ แต่ยังไม่มีปลากินฮะ
ตัวใหญ่เลยน่ะ
ใหญ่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  สาบบัวผมใหญ่เลย เหมือนมันมีแต่ตัวหน่อยอะเมตรงนี้ ไม่ไปอยากเอาบันไดวะ โอ้โหสอง <laughs> กูเหลือเพียเลยสองแล้วโอ้โห น้าเมย์แม่งล่อคนเดียวฮะ สี่ตัวแล้วฮะ สี่หมายแล้วฮะ ดูฮะโอ้โหน้าเมย์โชว์หน่อย
เดี๋ยว
โชว์ดิ โอ้โห
ดูที่รถอีกสองครับผม
โอ้โหเจ็บแล้วกู เจ็บแล้วเราไปทุกคน รอชมนะ
ตลอด
เดี๋ยวกูเมื่อยกูเมื่อยแล้วเดี๋ยวมึงกับมาละเปลี่ยนกัน
สวย จุ๊บ
อ๋อ ไม่มีใครเผาจ้ะ
ขอบคุณครับ มาถ่ายหน่อยนะ
จ้าตามสบายเลย
<laughs> ไปวันนี้กิน ไก่ย่างครับเรียบร้อยฮะแล้วก็จะลุยต่อนะครับผมเดี๋ยวจะไปแถวบางเลนนะครับ จากนี้ไปเรากินข้าวตรงนี้แล้วก็จะไปแถวบางเลนไป น้าเมย์อยู่นู่น
มีมีอะไรก๋วยเตี๋ยวใส่มาลายจะเอาอย่าง
เออไก่มะระพิเศษครับหมี่ขาว
มีเขา พิเศษ
จ้า